เอาล่ะเก่งขนาดไหนก็ต้องเจอกับไททันหกสิบเมตรโอ้ไททันทุบกำแพงเว้ยนี่อะไรเตะทิ้งเว้ยเฮ้ยนี่ไททันอ้าตกคู่แม่งเอ้ยนะครับ <laughs> เกือบเท่แล้ว วันนี้ครับในช่วงเดอะโปก็กับเกม arbs แล้วนะฮะในวันนี้เราจะมาทำการเล่นตัวละครอัปเดตใหม่นะครับนะซึ่งก็เฮ้ยไม่ใช่แค่ตัวละครนะครับนะท่านดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะปรับแต่งเทคตัวหนังสือแล้วก็กรอบของตัวหนังสือด้วยนะครับนะเออดูดิโอ้โหดูสวยขึ้นเยอะแล้วเนี่ยนะครับนะไหนดูไหนลองออกไปดูด้านนอกดิปึ๊บอุ้ยรูปก็เป็นรูปใหม่ด้วยว่ะท่านผู้ชมนะครับ arbs ครับ Animal Revolt Battle Simulator นะฮะดูดินะครับเป็นเป็นคิงคองนะครับสู้กับทีเร็กนะครับนะดูดิคิงคองแม่งติดอาวุธเยอะเลยนะครับนะดูดิดูดินะครับแล้วก็มีกองเล็บแบบวูล์ฟเวอรีนด้วยเว้ยเฮ้ยเออแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆให้มันดูสวยขึ้นนะครับนะเออให้มันดูน่าเล่นแถมยังมากับตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่งด้วยที่ผมบอกว่าผมจะเล่นในเมื่อวานนี้นะครับนะซึ่งนั่นก็คือเห็นมันว่ามันอยู่ไหนว่ามันอยู่เผ่ามนุษย์หรือเปล่านะครับไหนไหนไหนปึ๊บปั๊บปั๊บนี่ลิงนะครับปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนะครับมันชื่อว่าคริปโตโบโบนะครับนะเออนะครับมันมันพืชภาษาไทยนะครับประมาณว่าคริปโตพี่ชายอย่างเงี้ยนะครับมาเออนะครับแปลกไว้เฮ้ยนะครับนะตัวละครนี้มีถึงราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเลยทีเดียวนะครับไหนลองตั้งดูดิปั๊บนี่อุ้ยคริปโตโบสนะครับนะเออดูดิสูบบุหรี่ด้วยนะครับโอ้โหนะครับไอเนี่ยดูหน้าตาดูเหมือนมนุษย์ที่สุดแล้วนะครับนะเออคนสร้างฉลองหรือเปล่านะครับเขียนว่า เอ็น เอฟ ที นะครับนะเออ เอ็น เอฟ ที ของ arbs เว้ยเออแม่งสร้างเองด้วยนะครับแล้วก็มีควันติดอยู่ที่หัวด้วยนะครับโคตรเจ๋งนะฮะอ่าเอาล่ะและในสนามนี้ที่คุณเห็นคือสนามโปเกมอนนะครับผมจะให้ไอคริปโตบอมนี่เจอกับตัวอะไรดีนี่เจอดิไปเลยดิแก๊งลีโอไนดัสเว้ยไหนลองดูดินะครับดูสิมันจะโหดขนาดไหนโอ้พวกเราจัดการมันปีนาโปอ้าวเดี๋ยวก่อนนะเครื่องกูแหลกเออมาแล้วนะครับนะโอ้โหมาแล้วโอ้โหโยนใส่มันเร็วพวกเราโอ้โหใครโทรมาวะเนี่ยแม่งเอ้ยเวลานี้ไม่เหมาะโอ้โหพวกเราสู้เทพเจ็บเจ้าจะคอยอ่ะโอ้ยเฮ้ยมันหมุนอะไรวะน่ะนะครับเฮ้ยมันหมุนว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันหมุนว่ะมันหมุนว่ะมันหมุนเหรียญว่ะแล้วมันก็ปล่อยลูกบอลนะครับนะเออเอาดินะครับ เออ เป็นลูกบอลว่ะแล้วก็หมุนเป็นคล้ายๆมีเสียงเหรียญด้วยนะครับดูดิตายหมดเลยนะฮะเอออุ้ยมีระเบิดด้วยนะครับ บอลมันระเบิดได้ด้วยอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันงั้นให้มันมาดันเส้นทางมรณะสุดโหดนะครับนะเออดูซิมันจะรอดหรือเปล่านะครับนะบักคลิปโปโบเนี่ยนะครับนะเอาละอู้คอรอดอยู่แล้วนี่เอาละครับตอนนี้โยนใส่เจ้าหมาป่านะครับเจ้าหมาป่าว่าไงนะครับอู้ อะไรโอ้โหโอ้โหแกตายซะนี่โอ้ตายอะไรล่ะฉันมีพลังคริปโตบอมเว้ยเฮ้ยจับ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 โอ้โหเวียงใส่ว่าหมาหมาป่าไม่ไหวว่ะหมาป่าบอกอู้อู้แกจะจะฆ่าแกให้ตายแก แก โอเคเอาละตั้งหลักหนึ่งสองสามโดดงับแม่งเลยเอา เอออ้าวยังไงคริปโตบอมโอ้โหไหวว่ะเออ ร้อยห้าสิบขนาดนี้นี่เจอโอ้โหพ่นขี้มูกใส่เป็นไงนะครับนะเอา ยังไงครับกระทิงกอก้อนกูเออเอาเอายังไงเออเอามาดิโอ้โหพ่นขี้มูกใส่อีกรอบนึงโอ้โหตายไปดีนะครับต่อมาเจออาสี่มาสามมาต้นตะแล้วนะครับนะถ้าสังเกตจริงๆนะครับตัวมันค่อนข้างที่จะเดินช้าหน่อยนะครับดูดิเดินยังไม่ถึงเลยปะโถเอ้ยอ่ะพี่โตถึงตาพี่โตแล้วโอ้ถึงชั้นแล้วเหรอโอเคเอามันโยนอะไรมาวะเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยโอ้มันคือพลังระเบิดของคริปโตบอมยังไงล่ะย่าโอ้โหเอาต่อยทิ้งเลยเว้ยเฮ้ยพี่โตนี่ต่อยโอ้โหต่อยลูกทิ้งเลยเว้ยพี่โตบอกโอ้ฉันน่ะเอาสีมาสามมาต้นตะย่าโอ้แกที่จริงแกอย่าหมุนสิไอ้เบื้อกโอ้ข้าไม่ได้หมุนโอ้ข้าดูบุหรี่อยู่ข้าเลยหมุนตัวนะโอ้โหนี่เนี่ยบัดขวาเออเออพี่โตเอามันเลยเออโดนระเบิดไปแล้วนะครับนะพี่โตยังสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าโอ้โหการต่อสู้ของมันคือการหมุนนะครับนะเราเราเออเออมันหมุนเป็นเหรียญน่ะนะครับมาหมุนเร็วๆแล้วเออไม่ไหวอ่ะพี่โตกูนอนเลยนะครับนะ เอ้ามึงไปยุ่งอะไรกับทอวะนะทอบอกกูอยู่ของกูดีมากโอ้ยนะครับมันสามารถควบคุม ควบคุมลูกบอลได้นะดูดิลูกบอลสามารถเลี้ยวไปได้เลยนะครับนะตามที่มันต้องการนะครับดูดิมันอยากฆ่าใครมันก็โยนลูกบอลใส่แล้วลูกบอลก็จะเลี้ยวตามที่มันคิดนะครับนะ เอาล่ะครับตาต่อมาถ้าสมมติไอคริปโตบอมนะครับมีมากกว่าหนึ่งตัวจะเป็นยังไงนะครับนะ เออดูซิแม่งจะเป็นยังไงวะจะหยุดมันด้วยกองทัพทหารสุดโหดนี่พวกเราเตรียมพร้อมแล้วจะเข้ามาก็โยนหอกใส่มันเลยแล้วก็ยิงธนูตามมันไปซะนี่เอาละไปนี่เออยิงเข้าไป เออตายเว้ยมีตายเว้ยเออระเบิดใส่ตัวเองเว้ยเฮ้ยนี่นี่พวกมันอย่าให้พวกมันเข้ามาระวังระเบิดมันโยนมาแล้วดูที่จะระเบิดไหมวะนะครับนะดูดิดูดิเป็นไงนะครับนะระวังมันโยนลูกแกโอ้โห โอ้มันโยนลูกระเบิดมาแล้วพวกเราเหนียวตัวรอดเอาธนูปักพวกตัวเองนะครับนะยิงเองปักเองเว้ยเฮ้ยเออเอาละเฮ้ยยังเหลือคนมีชีวิตรอดก็คือฉันอ๋อสะดุดอ้า ไม่รอดแล้วนะครับนะแม่งเอ้ยโดนแล้วโอ้โหแม่งโดนระเบิดอีกแล้วโอ้โหพวกเราหลบหนีภัยโอ้โหหินหินทับฉันเออไม้ทับฉันเอาละนี่แน่นี่แน่เออระวังระเบิดโอ้โหมันโยนมาโอ้โหดูดิดูดิชิบหายแล้วชิบหายแล้วเออตายไปดินะครับจะรอดเหรอนะครับไอ้นี่ว่าไงนะครับดูดิดูดิหินเฮ้ยไม่ใช่ไอ้ลูกวงกลมที่มันโยนใส่มานะครับคือมันมันบังคับได้อะไอ้คริปโตโบเนี่ยนะครับนะ เออเอาล่ะงั้นแกต้องเจอข้าข้ามาพร้อมกับลูกน้องทอนี่โอ้แก้แค้นไปเลยนะพวกคราวตะกี้มันตืบแกโดยที่แกนั้นแตะมันไม่ได้เลยคราวนี้แกใส่มันเต็มที่เลยนะไปนะครับนะไอ้พวกทวักเสร็จกูนี่นี่ตีระยะประชิดเอาดิโอ้โหพวกเรามันโยนมันโยนลูกอะไรไม่รู้มาเอาฮ่าอุ้ยลูกมันแรงอยู่นะเนี่ยไอ้ลูกระเบิดเนี่ยไอ้ลูกวงกลมเนี่ยนะครับนะเออแล้วก็หมุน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 โอ้ถ้าหมุนสังเกตดีจะเป็นรูป B นะครับเป็นเหรียญบิตคอยนะครับหน้าตัว B นะฮะดูดิดูดินะครับนี่นี่เห็นไหมนะครับเออนี่ตายดิรอคอเลยไม่มีใครหยุดอยู่เว้ยโอ้เอาดิ เอาดินะครับเอาละต่อมาผมจะลองสร้างหัวหน้าของ เอ็น เอฟ ที ดูนะครับนะไอคริปโตโบนะครับลองสร้างตัวใหญ่ๆดูดิแล้วก็เอาเลือดประมาณสักห้าสิบตีประมาณยี่สิบโอ้โหโหขนาดไหนวะเนี่ยเอาละไม่รู้ละไป เอาละโอ้พวกเราระวังด้วยลูกบอลขนาดยักษ์ดื่มกันมันนี่นะครับนะโอ้เอาละเว้ยเอาละเว้ยเออเออเออเอาละเว้ยสู้ยากนะเนี่ยสู้ยากนะเนี่ยเออเออหมุนหมุนดิหมุนใช้พลังคริปโตหมุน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 มันทำอะไรของมันวะนะมันมันควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับนะเออดูดิดูดิไอ้ลูกบอลนะครับที่โยนมาก็ตกนะครับนะเออเออโดนในประเทศโดนในประเทศตกไปซ้ามึงเรียบร้อยครับตาย อ่ะท่านผู้ชมงั้นเอาใหม่อีกรอบนึงนะครับนี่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 เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูซินะครับเหรียญจะโหขนาดไหนไอ้ลูกบอลนี้นะครับนะเอาละระวังลูกบอลนี่มันแรงมากโอ้โห อุ้ยตายหมดเลยนะครับ ลูกบอลมหาปลัยโอ้อย่าโดนลูกบอลมันเด็ดขาดไม่นะเอาฮ่าใส่หัวเลยตายนะครับตะกี้ขนาดอยู่ต้องไกลนะครับโอ้โหรัศมีแรงมากนะครับนะโอ้แสดงว่ายิ่งผมเอาตัวมันใหญ่ขึ้นประมาณเท่านี้ลูกบอลที่โอ้โหรัศมีมันก็จะโคตรไกลเลยดิ อ่ะท่านผู้ชมงั้นตัวนี้เป็นตัวบอสละกันนะครับที่เดี๋ยวผมจะลดมันให้ประมาณสักสามสิบตีสิบละกันอ่ะอ่ะโอเคอ่ะระเบิดมานะโอเคซึ่งตัวมันจะเท่กว่านี้นะครับนะซึ่งตัวมันจะอ่านี่กันตาเรืองแสงนะครับนะโอ้โหตาเรืองแสงข้างหนึ่งแล้วกันนะครับนะเออแล้วก็ตาลุกโชนเป็นไฟโอ้นะครับนะโอ้เจ๋งอยู่นะแต่ไม่เอาดีกว่า อ่ะแล้วก็ติดด้านหลังอุ้ยมีตูดด้วยเฮ้ย เอ อาร์ บี กูเพิ่งเคยเห็นตูดนะครับนะตูดแบบเป็นก้นๆเหมือนปามิโปโกะยังไงไม่รู้ว่ะนะครับนะ อ่ะรอดไม่รอดยังไงเจอฝูงแมลงกูไปก่อนเลยนะกันอ่ะเออฝูงแมลงจัดการไปเลยพวกเอามันให้ตายไปเลยนี่นี่แมงมุมไปปีโนโปพวกเราสู้มันระวังมันโยนลูกอะไรมาน่ะไม่ต้องกลัวอ่ะ โอ้โห โคตรแรงนะครับนะ เออแต่ที่รู้มันตายก่อน เอาละครับต่อมาเจอกองทัพแฟนตาซีนะครับมีพี่โตไฮด้าห้าหัวแล้วก็นำด้วยหัวหน้ามังกรนะครับนะที่มีราคาสี่ร้อยเหรียญมากกว่าไอ้นั่นประมาณ สองสาม เท่าเลยนะครับนะเอาละดูจัดการมันเฮ้ยมันคืออะไรเนาะเอาสิบอสมาต้นตอบไม่เข้าใจนี่นี่ข้าจัดการมันแล้วนี่เราต้องผลักให้มันตกไปให้ได้ไอ้ยักษ์นี่ถึงแม้เราตีมันไม่เข้าโอ้โหนี่ข้าขอเสียสละย่าโอ้โห นะครับโอ้ลูกพี่เราเนี่ยตีไม่เก่งเท่ามันนะแต่ก็ยังชนะมันได้ด้วยการผลักมันตกนะครับนะสุดยอดจริงๆเลยครับท่านลูกพี่ อ่ะงั้นต้องเจอ Infernal นะครับนะเราปีศาจจากนรกนี่มี หลอดปึ๊บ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 พลทหารหมานี่เอาเลยเว้ยนี่นี่อ่ะปะปนกันไปนะครับนะดูสิลมมันจะเป็นยังไงไป พวกเราฆ่ามันโอ้อย่าไปสนลูกใจบอลมันโอ้โหดูซิมันทำอะไรได้โอ้โอ้โหตายหมดเลยแม่งโอ้ยแกมังอาจฆ่าลูกน้องฉันนะไอ้บูโอ้เอาดูซิสู้มันได้หรือเปล่านะครับไอคริปโตโบตัวนี้โอ้โหเสียบเข้าไปเท่านั้นแหละนะครับนะลูกบอลตกถึงหัวแล้วชิบหายแล้วไม่ไม่ไม่อ้าวโอ้โหโอ้โหโอ้ไม่มีใครสู้ลูกบอลมันได้เลยโอ้โหสรุปคือตายหมดนะครับนะยังเหลือใครรอดอีกนะครับนะเออตายนะครับโอ้โหลูกบอลแรงจัดนะครับถ้าไม่อัพก็คงไม่ตายนะครับนะ อ่ะแล้วต่อมาผมจะเอาลูกน้องพวกมันมานะครับนะนี่เป็นลูกน้องของพวกมันแล้วกันนะครับปั๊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 บลูกน้องคริปโตบอมนะครับนะโอ้พวกเราคือแก๊งบ้าคริปโต เอ็น เอฟ ที ซึ่งคราวนี้นะครับนะเอาพวกอะไรดีสำหรับพวกเรานะครับเอาเป็นทีเล็กแล้วกันนะครับนะนี่ทีเล็กจ่าฝูงนะครับนะเอาเลือดประมาณสักห้าหน่อยแล้วกันให้มันอึดหน่อยนะครับพอสู้ได้ตีประมาณสักห้าแล้วกันเออนี่จ่าฝูงไปเลยแล้วก็ตามด้วยลูกน้องนะครับที่ตัวเล็กกว่าปั๊บปั๊บนี่แล้วก็สเปโนซอรัสที่เป็นแม่ทัพอ่ะเอาประมาณ สองสามตัวแล้วกันนี่อ่ะตามด้วยลูกน้องนะครับนี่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 พวกเราจะชนะศึกนี้ด้วยการกินเหนียวไก่เหนียวไก่พ่อมึงสิไม่ใช่โดยการเอาจำนวนที่เยอะกว่าไป พวกเราจัดการมันมันโยนอะไรมาแล้วต้มโอ้โหฆ่ากระทั่งลูกน้องตัวเองแม่งเอ้ยนะครับนะอาวุธแรงเกินนะครับตอนนี้ครับทีเล็กนะครับยังไม่โดนพลังนะครับหัวหน้าใหญ่สุดว่าไงนะครับระวังเฮ้ยมันสร้างลูกนี้มาอีกแล้วมันเป่าลูกโป่งมาแล้วอ้า นะครับมาแล้วลูกนี้โอ้โหตายหมดเลยนะครับลูกน้องตายเรียบแต่ข้าไม่ตายหรอกเว้ยข้าถูกอัพมาอย่างดีเฮ้ยมาจัดการแกโอ้โอ้โอ้มันทำอะไรวะน่ะโอ้เอาล่ะฉันไม่สนลูกระเบิดโอ้โหชิบหายโอ้ฉันยังได้อีกตาหนึ่งยังกัดแกได้อยู่ยังงับขาแกได้โอ้โอ้อะไรอะไรโอ้แกจะให้ฉันขุดบิตคอยให้แกหรือยังไงนะครับนะเอาล่ะมาเลยเออลูกระเบิดไม่นะไม่ไม่ตาสุดท้ายของฉันฉันยังไม่ได้งับกระดูกแกเลยไม่อ่ายังไม่ระเบิดเลยครับตายแล้วนะครับนะ เรียบร้อยนะครับผมคิดว่าตัวธรรมดาคงสู้มันไม่ได้แล้วแหละตอนนี้ อ่าเอาเราพวกเรากองทัพทหารหน่วยคอมมานโดสุดโหดพวกเราถูกสั่งจากสหรัฐเพื่อมาจัดการแกไอ เอ็น เอฟ ที สุดชั่วเอาล่ะเฮลิคอปเตอร์ยิงเข้าไป โอ้ปีนาโป จัดการทุกอย่างที่ขวางหน้าเครื่องบินระวังระเบิดโอ้โหแม่งแรงสัตว์นะครับนะเออเออแต่พวกเรายังเหลืออยู่ระวังลูกบอลใหญ่ขนาดยักษ์มันด้วยนี่พัดมันตกลงไปเลยนะครับนะตายไหมมึงตายนะครับรอดก็บ้าแล้วนะครับเออนะครับโอ้โหแต่ถ้ากี้นะครับนะถ้าไม่ผลักมันตกไปก่อนนะผมบอกเลยว่าชนะยากนะครับนะ เอาละครับต่อมาลองเจอกับโอ้ Infernal Skirt Giant นะครับโอ้โหโอ้โหนี่พวกเราสร้างพลังน้ำจัดการเจ้าบอสตอนนี้ซะนะครับนะอู้เจ้าบอสว่าไงฉันจะสร้างลูกโป่งมาจัดการแกไอ้พวกโง่มันจะสร้างลูกโป่งมาจัดการเราเว้ยระวังลูกโป่งขนาดยักษ์ระเบิดน้อยนาโอ้โหแรงอยู่เลยเนี่ยนะครับนะอันนี้คือผมเพิ่มเพิ่มเลือด Infernal นะครับนะนี่พวกเราลุมจัดมันนี่พีชีพปีนาโป อ้าเออตายนี่อ้าวมึงโดดลงไปทำไมวะน่ะเฮ้ย เอาล่ะเก่งขนาดไหนก็ต้องเจอกับไททันหกสิบเมตรฮู้ไททันทุบกำแพงเว้ยนี่อะไรเตะทิ้งเว้ยเฮ้ยนี่ไททันอ้าตกคู่แม่งเอ้ยนะครับ <laughs> เกือบเท่แล้ว อ่ะเอาละครับต่อมาเป็นคู่หูเทพเจ้าทอทั้งคู่นะครับนะซึ่งเป็นทั้งเผ่าลิงและเผ่ากระทิงนะครับนะเป็นทอกันทั้งคู่ดูซิจะร่วมหยุดไอ้คริปโตโบได้หรือเปล่านะครับนะเอาล่ะคริปโตโบว่าไงนะครับถึงโอ้โหปล่อยสายฟ้าโอ้โหปลิวกระเด็นกันเลยทีเดียวนะครับนะเออไอ้ลิงไม่ไหวนะครับต้านพิษไม่ไหวส่วนกระทิงยังไหวอยู่นะครับนะทอกระทิงว่ายังไงนะครับนะข้าจะใส่สายฟ้าใส่เจ้าข้าคือเทพเจ้าทอโอ้นี่โอ้โหกระแทกหน้ากระแทกหน้าโอ้โหโอ้นี่แหละโอ้โหข้าคือตัวสร้างเว้ยนี่ตายซะไอ้เบือกนะครับโอ้โหนะครับเจอตัวสร้างทอร่างมิโนทอไปตายนะครับโอ้โหขายังติดตรงนี้เลยตกไม่ได้ อ่าท่านผู้ชมต่อมาไหนลองเจอบอสโครงกระดูกดูดินะครับเพราะบอสโครงกระดูกนี่โอ้โหเจ็บเลเซอร์ไปเป็นไงนะครับโอ้โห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 โอ้บอสโครงกระดูกแกเก่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้แต่ก็เก่งไม่มากพอหรอกนี่กระโดดไปกับกูเลยอ้าโอ้กูไม่ได้โชว์ฟอร์มเท่เลยตายคู่ ฮู้ถึงพดวงความยุติธรรมโอโตบอทของฉันแล้วสินะเฮ้อพดุงความยุติธรรมเราโอโตบอทจัดการมัน รู้สึกจะมีแค่ฉันคนเดียวสินะนี่เอาละนี่โอ้โหโอ้โหเจอโอโตบอทเป็นไงล่ะออปติมัสกูย่า missile ไปปัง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 ตายนะครับรอดก็บ้าแล้วมึงนะครับ อ่ะต่อมาเจอคองดูดินี่คองคองคองปะทะก็อดซิลล่านี่นี่ถือค้อนด้วยเวอร์ชันนี้บอกเลยว่ามีอาวุธนี่มีอาวุธเป็นไงกูมีอาวุธเว้ยนี่นี่ทุบหน้าทุบหน้าโอ้โหผมว่านะนะครับสู้ยากนะครับอย่างนี้ดูดิมันถือมันถืออักษรตัวเอ็นมาด้วยนะครับนะไอคองดูดินะครับชนะขาดลอยเลย อ่ะต่อมาเป็นแบคิโลซอรัสเครื่องจักรดูนะครับนะอาจจะกันลูกบอลมันได้นะครับไม่รู้แหละเอาละนี่นี่ยิงเข้าไป เอาละเว้ยนี่ยิงลูกบอลทิ้งนี่ไม่เข้าอ่ะเฮ้ยเข้าอยู่ที่หว่านะครับเลือดเกือบลดตายห่านะครับมาเออแต่ก็เออเออเออยิงจนตกอ่ะเออเอาดินะครับมึงสู้แบคิโลซอรัสเก้าล่างกำแพงเครื่องจักรได้หรือเปล่านะครับนะเออแต่แบคิโลซอรัสตะกี้ก็เกือบเสียท่านะครับนะเลือดเกือบลดเกือบตายเลย อ่ะต่อมาเป็นกอซิล่านะครับดูซิกอซิล่าจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหมันสูงกว่ากอซิล่าเหรอวะเนี่ยเอาละไม่สนแล้วบักคริปโตบอลกับกอซิล่าปะทะกันไฟนะครับปั๊บโอ้โหเจอเจอโอ้โหตายนะครับดูที่ นะครับระเบิดเป็นไงเลื่อนรถไหมตุ้มอุ้ยรถขี้มาติ๋วเลยนะครับนะไม่สู้เลยนะครับคนละเรื่องกันเลยอ่ะ อ่ะเอาละครับต่อมาพวกคริปโตโบรนะครับหรือว่าพวก เอ็น เอฟ ที ผู้บ้าคลั่งนะครับจะกระโดดลงนี่เครื่องบูชาเครื่องบดเนื้อมหาปลัยไปลงไปดูซิจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหพวกเราไม่โง่ลงหรอกนี่ลงระเบิดใส่หน้ามันเลยนี่นี่ระเบิดใช้นี้ระเบิดโอ้โหพวกเราฉลาดขนาดไหนดูสิ นะครับนะเออนะครับอ่ะมันค่อยๆดึบไปนะครับอ่ะโยนโยนโยนอ่ะโยนใส่กันเองอ้าวตายโอ้โอ้ยชีวิตอ้าวยังเหลือข้อข้ายังเป็นตัวเบิร์ดให้ทุกคนเองเอาล่ะบูชาเทพเจ้าคอยอ้อโอ้โหโดนไปแล้วโอ้โหโดนปัดโดนปัดเออเอออ่ะเอออ่ะตายนะครับนะเออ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  โอ้พวกเราเหลือสามคนสุดท้ายแล้วนะพวกเราเราจะโดดไปพร้อมกันใช่ไหมใช่อ่าโอ้โหโดนโดนโดนโอ้โหโดนบดบดไปดิบดไปดิเออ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 ดูซิว่าแม่งใครจะรอดลงไปเออนะครับอ่ะตายไม่มีใครรอดหรอกนะครับโอ้โหตัวเอ็นโดทีตกลงมาเละดูดิโดนปั่นอืบอืบอือนะครับบางตัวก็ติดอยู่เครื่องบดเลยนะครับนะ ตาย อ่ะแล้วต่อมากลับมาด่านที่ผมเล่นนะครับเมื่อวานนะครับนะดูซิว่า ไอ เอ็น เอฟ ที นะครับนะที่มันไม่ได้เล่นเมื่อวานดูซิมันจะเป็นยังไงฮู้ฮู้ก็แค่ด่านเสียบโง่ๆนี่ฉันจัดการมันได้นี่นี่ระเบิดทิ้ง นี่นี่โอ้โหเฮ้อเฮ้ออะไรเนี่ยจิ้มอะไรวะเนี่ยจิ้มอะไรเฮ้อจิ้มอะไรปะเจ้าเอออ่ะอ๋ออะไรเนี่ยโอ้โหชิวมากเฮ้ยเจ้าโอ้โหเฮ้อทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอหมูตกไปซะอ้า หมูตกอ่าโอ้โหตายนะครับฮู้แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะไอ้พวกบื้อโอ้โหอ้า นี่ขาดแต่โมนะครับตกไปซะเอาล่ะนะครับต่อมาเจ้าคริปโตโบของเรานะครับนะจะต้องมาเตะบอลนะครับนะต่อสามเลยนะครับนะมีพี่โต โคสร็อกแล้วก็ฉลามดูซิเออนะครับพี่คริปโตโบบอกเฮ้ยฉันต่อหมดเลยมาเลยนี่นี่นี่ฉันจะโยนลูกบอลของฉันนี่โอ้ฉลามนะครับเตะไปสักไกลเลยตอนนี้นะครับคริปโตว่าไงนะครับใช้ระเบิดนะครับนะไล่ตาม missile โอ้โหนะครับไอฉลามกัดแหลกมันจะกัดให้ขาดนะครับมันไม่ได้จะเล่นเลยเอาเอาเตะเข้ากดตัวเองทำไงวะเนี่ยเอาเอออ่ะกูว่าพวกมึงเปลี่ยนเป้าไปสู้กับนี่ดีกว่านะไอหมอนี่ดีกว่าไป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 สู้มันดีกว่าไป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 เออไปสู้กับมันนะสู้กันดีกว่าเอ้าเอ้าเป็นทีมเดียวกันนี่หว่าปะโถเอ้ยอ่ะท่านผู้ชมงั้นเอาใหม่นะครับนะอ่ะผมปรับให้พี่โตไปอยู่ทีมสองแล้วกันแล้วก็อ่าเอาอะไรดีอ่ะเอาเอานี่แล้วกันอ่ะเป็นทีมบักคริปโตอีกเอาแล้วก็อาโรซอรัสไปนี่โอ้สามต่อสามแฟร์ดีไหมล่ะนี่โอ้โหเอาละเว้ยกัดคอกันแล้วเออเออมาดิมาดิเออตายมึงตายบักอาโรซอรัสมึงโดนงับคอก่อนเลยเออไม่ต้องเล่นแล้วบอลบอลอยู่นี่เฮ้ยบอลอยู่นี่นะครับนะโอ้พวกเราไปเล่นบอลแล้วนี่จัดการแม่งก่อนเลยนี่โอ้โอ้โอ้เอาล่ะแกแกฆ่าพี่น้องฉันนะครับนะเอาล่ะมามานะครับเออหมุนหมุนหมุนเจอพลังเจอพลังหน่อยไปละนี่เจอพลังคริปโตหน่อยไปละนี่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 คริปโตโบนะครับนะแกรู้จักฉันน้อยเกินไประเบิดระเบิดซ่าหน้าตุ้มนี่ตายนะครับฉลามอ้าปากค้างตายเลยนะครับโอ้แกฆ่าลงมีลูกน้องฉันแกเป็นตัวตายซะไอ้คริปโตโบนี่เนี่ยโอ้โหโอ้โหมันหมุนเก่งอย่างเลยว่าเฮ้ยไม่นะระเบิดเออแม่งเอ้ยเจ็บจริงๆเฮ้ยไอ้โตช่วยกูทีโอ้กูไม่ช่วยอาสี่โมงสองมาต้นต่ออยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับนะเอาเลยเว้ยสู้กันอย่างมันๆนะครับสองคู่นี้นะครับสูสีนะครับว่าเออข้าคือแม่ทัพของอินเฟอร์นอลเฮ้ยอะไรเนี่ยโยนมาอีกแล้วนี่ปะโถเดี๋ยวกูทุบระเบิดให้ดูเลยเดี๋ยวทุบให้ดูนี่เออเป็นไงล่ะ ระเบิดทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเว้ยนะครับนะเอาละเว้ยนะครับนะนี่นี่หมุนหมุนหมุนโอ้โหถ้าพี่โตมึงมาช่วยตีตั้งแต่ตอนนี้นะกูว่าชนะแน่ๆเลยนะครับเอาตายนะครับนะเรียบร้อยบัก เอส เอฟ ที เราคริปโตโบนะครับเออพี่โตบอกอู้เลี้ยงเข้าไปเร็วพวกเราเลี้ยงเข้าไปโอ้เลี้ยงเข้าไปเตะบอลเข้าไปเลยใช่ไหมได้เดี๋ยวเตะให้ดูนี่จับให้ดูเลยนี่เข้าไปแล้วนะครับนะโอ้โหโอ้พวกเราชนะแล้วโอ้โหมึงต่อยหลังกูทำไมวะเนี่ยเออเออเอาโตมึงต่อยกูทำไมวะเนี่ยเออเอาเอาเออนะครับตุ๋ยกันแล้วนะครับพี่โตแม่งจะตุ๋ยแล้วฮะเออ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นอัปเดตใหม่ก็จะได้เห็นทั้ง ตัวโครงสร้างหรือว่าตัวเทคตัวอักษรกรอบของเทคนะครับเปลี่ยนไปนะครับนะเออตัวเกมก็ได้เปลี่ยนไปด้วยแล้วก็การอัปเดตใหม่ที่มีเข้ามานั่นก็คือพี่โตนะครับนะเอ้ยไม่ใช่พี่คริปโตโบนะครับที่กำลังกำลังไปชูบาชูเอ้ยไม่ใช่ซูบาเอ้ยไม่ใช่บาชูเอ้ยมันคืออะไรวะกูลืมแล้วนะครับบูชาเออไอสัตว์บาชูซูบูอะไรโอ้ เออก็นั่นแหละนะครับนะท่านผู้ชมนะครับเราก็จะได้เห็นนะครับว่าตอนนี้คริปโตโบนะครับกำลังบูชาให้กับเทพเจ้าข่อยนะครับโดยการให้จระเข้กินนี่โอ้พวกเราไปบูชาเทพเจ้าข่อยกินแล้วเย้ฮูไปแล้วนะครับนะมันคือคนแคะหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจนะครับนะไอคริปโตโบเนี่ยนะฮะเออนะครับการการอัปเดตที่โคตรกวนตีนเลยนะครับไม่น่าเชื่อจะมีตัวแบบนี้ออกมานึกว่าจะเป็นแบบพวกเอ่อตัวสัตว์ประหลาดแปลกๆหรือว่าตัวสัตว์จากนรกอะไรอย่างนี้เพิ่มเข้ามาแต่ไม่ใช่นะครับเป็นคริปโตโบซะงั้นนะครับนะเออนะฮะไอ้หนุ่ม เอ เอฟ ที ของ ARBS นะครับก็นั่นแหละลุมโดนจระเข้ลุมแดกอยู่นะครับตอนนี้เป็นชาบูเนื้อให้กับจระเข้อยู่นะครับจระเข้โอ้โหดูดิตัวเล็กตัวน้อยกินกันแซ่บเลยนะครับมาเออไม่ว่าจะเด็กเล็กนะผู้ใหญ่กำลังกินกันแซ่บเลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องเอ่อจบไปเพียงเท่านี้แหละบาย